สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกุมนะครับประจำปีพุทธศักราช 2564 นะครับเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านในมุมภาพกว้างตลอดทั้งปีนะครับสรุปกระชับง่ายๆแบบสั้นๆนะครับส่วนรายละเอียด เบื้องลึกในแต่ละเดือนเดี๋ยวเราจะทำทีละคลิปให้นะครับแบบปกติที่ผ่านมานะครับท่านจะได้ติดตามรายละเอียดแบบเจาะลึกในแต่ละเดือนต่อไปนะครับอันนี้เป็นมุมกว้างเพื่อที่ให้ท่าน ชาวราศีกุมนะครับได้ทราบว่าควรจะวางแผนทิศทางอย่างไรในตลอดทั้งปีจุดไหนที่ต้องห่วงต้องระวังหรือไม่นะครับ ใน ปีพุทธศักราช 2564 ของชาวราศีกุมนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ในภาพกว้างเนี่ยเลยนั้นก็คือเรื่องการเงินการทองเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังวางแผนกันเอาไว้ให้ดีๆนะครับเพราะมันมีจุดเสียบ้าง ใน ปีนี้นะครับจากปีที่แล้วที่ค่อนข้างจะดีมากปีนี้อาจจะได้เงินน้อยลงนะครับหรือได้งานระยะสั้นลงกว่าเดิมซึ่งเดิมเคยเป็นโปรเจกต์ยาวแบบนี้เป็นต้น หรืออาจจะกำไรขายได้เหมือนเดิมกำไรลดน้อยถอยลงไปบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ต้องระวังนิดนึงแต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นทั้งปีนะครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าจะให้เน้นรายละเอียดลึกจริงๆนะครับก็ช่วงของตั้งแต่มกราถึงมีนาเนี่ยเรื่องการเงินการทองของท่านต้องระมัดระวังเป็นของจริงแต่ตั้งแต่เมษานะครับจนถึงตุลาถือว่าเป็นจุดที่ดีในเรื่องของการเงินกลับมาพลิกฟื้นอีกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้ระวังอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วง ปลายปีอีกทีหนึ่งนะครับของปี64ก็จะกลับมาดาวการเงินก็บอบช้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปขึ้นขึ้นลงลงนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังถือว่าดูในภาพรวมแล้วยังเอาตัวรอดได้เพราะช่วงสงกรานต์ถึงตุลาก็นานพอสมควรอยู่เป็นโอกาสที่พลิกฟื้นเรื่องการเงินแต่ต้นปีต้องระวังจริงๆนะครับ ในเดือนของมกรานั้นนะครับ ดวงชะตาของราศีกุมนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันเยอะนะครับเช่นไม่คิดว่าคนนั้นจะทำมีเรื่องราวไม่คาดคิดนอกแผนที่วางเอาไว้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทันท่วงทีนะครับเรียกง่ายๆว่าเรื่องไม่คาดคิดเนี่ย มีทั้งดีและร้ายอันนี้ต้องอยู่ที่แต้มบุญในการทำในอดีตของท่านเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณทำบุญไว้เยอะขนาดไหนถ้าใครทำบุญไว้หนาทำบุญไว้ดีพลิกแล้วมีเรื่องไม่คาดคิดแบบพลิกแล้วดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนี้ก็ต้องระวังตัวเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับ ในปีนี้เนี่ยในภาพกว้างภาพรวมเนี่ยมีโอกาสนะครับอยากที่จะกลับบ้านกลับถิ่นกลับฐานใครที่อยู่ต่างประเทศปีนี้ผมว่าคุณได้กลับไทยแน่มีโปรเจกต์โครงการแน่หรือใครที่อยู่ในต่างจังหวัดปีนี้ได้กลับบ้านเกิดแน่โอกาสที่จะได้อยู่กับครอบครัวมีโอกาสสูงมากขึ้นนะครับแต่จุดที่ต้องระวังก็คือช่วงของมิถุนาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานอย่าง หนึ่งต้องระวังนะครับ อันนี้ต้องเตือนไว้ล่วงหน้าก่อน แต่ถ้าใครบอกว่าอาจารย์ต้องซื้อบ้านใหม่อยู่แล้วครับ มันไม่น่าห่วงถือว่าใช่ แต่ถ้าใครบอกอาจารย์จะกลับไทยช่วงนั้นพอดีก็ไม่น่าห่วง เพราะมันก็เป็นเกณฑ์ที่ดีก็มี แต่ถ้าใครไม่ได้ทำบุญมาก่อนเลย เกณฑ์มันจะอาจจะออกไปอีกแบบหนึ่งของชาวราศีกุมก็คือหมดสัญญาเช่าไม่มีที่ต่อไม่รู้หาที่ไหนก็ต้องหาที่อื่นจำใจไป มันก็จะเป็นแบบนั้นไปนะครับ ดังนั้นเราก็แนะนำว่าให้ทำบุญเก็บไว้ก่อนนะครับสะสมแต้มบุญเอาไว้เพื่อเป็น มุมโอกาสจุดที่ดีกับดวงชะตาของท่าน ในเรื่องของ ความรักนะครับ ผมว่าเดือนนี้นะครับของมกราคมในปี 64 เนี่ย อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าถ้าเกิดมีคนคุยอยู่แล้ว อาจจะแอบคุยกันเพิ่มมาอีกสักคนนึง ต้องระมัดระวังการแอบคบแอบคุยแอบพูดหรือซุกคุณไว้เขาเรียกซ่อนกิ๊กซ่อนแฟนจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขอให้ระมัดระวังเอาไว้ แต่ความรักจะดีจริงๆ ก็ต้อง 12 กุมภาไปนะครับของชาวราศีกุม ในเรื่องของการงานนะ ผมบอกได้เลยว่าช่วงธันวา 63 นะครับกับมกรา 2564 นะครับยาวไปจนถึงกุมภา 2564 เรื่องของการ งานชาวราศีกุมก็ยังถือว่าโอเคขึ้นนะครับดีมากนะครับใครที่ทำงานเป็นทีมใครที่ต้องทำงานนะครับต้องใช้ในเรื่องของการเดินทางเข้าไปพูดคุยเป็นเซลล์หรือว่าในเรื่องของนะครับการลงไม้ลงมือทำผมว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับแต่เงินอาจจะได้น้อยหน่อยนะเพราะดาวการเงินของคุณเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีในช่วงต้นปีอย่างที่บอกไปนะครับอันนี้ก็คือบทสรุปนะครับของปี 2564 ในมุมกว้างส่วนรายละเอียดเน้นย้ำอีกครั้งนะครับรายเดือนเดี๋ยวจะมาพยากรณ์ให้แบบละเอียดเจาะลึกไม่ต้องห่วงอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์รวมไปถึงกด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ